สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะเล่าอะไรให้ฟังนะคะ มันคงจะ <laughs> มันคือสิเหลืออดอีหลีแหละวะ อยู่ชีวิตการอยู่เมืองนอกเด้อสิบอกให้เด้อผู้หญิงไทยที่อยู่เมืองนอก หนึ่ง ต้องเก่งเราก็ได้ภาษา มีใบขับขี่ถึงสิมีผัวก็ต้องเก่งต้องซอยตัวเองได้ ชีวิตที่อยู่เมืองนอก รู้ซึ้งถึงมื้อนี้ล่ะ สิรถเสีย บ่ได้บ่ได้อยู่คนละทีกับแฟนเนาะรถรถเสียแล้วเอารถไปซ่อม แล้วบาดที่นี้ ไปซ่อมแล้วก็ขึ้นรถเมล์ไปเอาขึ้นรถเมล์ก็บ่ใครได้ขึ้นเนาะสมัยตะกี้อยู่นำแฟนก็บ่ใครได้ขึ้น รถเมล์มีแต่เขาไปรับไปส่ง ภาษาก็ได้อยู่วันเถาะแต่ว่าบ่กล้าบ่ได้ไปไสจักเที่ยรับไปส่งทำงานเสร็จก็กลับบ้าน มื้อนี้เป็นมื้อที่ลำบากที่สุด พอไปเอารถมาแล้ว เอาจ่ายเงินเอง เอาก็ถือว่าเก่งละไป ต้องหาได้ต้องมีเงิน มีงานทำมีใบขับขี่มีเงินถึงสิอยู่เมืองนอกได้ พอไปเอาไอ้ รถมาแล้วขับไปใกล้ๆแล้วรถบ่ได้ขับ จอดไว้หม้องอันอันอัน ไอ้โรงซ่อมเนาะ ห้ามื้อบ่ได้ขับ พอขับรถพอเอารถแล้วแล้วขับไปหน่อยนึงไปอันซื้อของ แล้วไอ้นั่น ข่าวสารมันขึ้นมาว่าอันนั้นแบตเตอบ่มีแบตเตอรี่พะนะ ก็เลยว่าเออบ่เป็นหยังดอกเว้ยสงสัยบ่ได้ขับหกมื้อมันก็อาจสิมันแบตเตอรี่มันบ่ได้ชาร์จก็เลยโทรไปหาอีกผู้หนึ่งบ่อยากขึ้นไปซ่อมวอนโวนเถาะเว้าก็เว้าซะเพราะว่ามันแพงเมื่อกี้ไปจ่ายมาแล้ว มานี่ พ่อใหญ่อีกอันหนึงที่เป็นอันอันช่างสร้างซ่อมรถน่ะเนาะเราก็ดีดีเด้เราเป็นคนต่างชาติเราก็บอกว่าเธอมาเฮ็ดนำฉันบ่ได้ดอก ว่าซั่นเพราะว่ารถของเธอมันเป็นรถใหญ่แล้วก็รถเธอมีแบตเตอรี่สองอันพะนะ เลยไปซื้อดอกไม้ให้เจ้าของนี่มื้อนะมีอันแบตเตอรี่สองอัน เธอจะต้องไปเปลี่ยนอยู่หม่องมัน เขาจะมีการันตีเปลี่ยนบริษัทใหญ่ๆไปเปลี่ยนวอลโวเลยว่าซั่น ก็เลยไอ้ว่าเอ๊ะขึ้นไปวอลโวคือสิแพงแท้เฮ้อก็เลยโทรไปอีกไอ้บริษัทหนึ่งที่อยู่ข้างๆกันนั่นล่ะ ว่าเปลี่ยนแบตเตอรี่เท่าใดต้องโทรหาเด้ต้องโทรเช็คเบิ่งดูก็ได้โทรเองเออตอนแรกก่อนสิโทรเนาะโทรไปหาแฟนก่อนก็ถือเขาให้เขาก็ให้ให้ก็ต้มแหงสั้นสิแต่ฉันบอกเธอไปเปลี่ยนแต่โดดแล้วเธอคือบ่ไปเปลี่ยนฉันซอยอหย่างเธอบ่ได้ดอกพะนะวันนี้ก็ศูนย์ศูนย์ในบัดเนี่ย เงินเธอก็มีพะนะ บอกแม่ มันแฮงแฮงแฮง แฮงเพิ่มดีกี่ศูนย์ไปคัก ก็เลย เออ เอาว่าโทรก็โทรเลย พอดีมีเบอร์โทรของอีกบริษัทหนึ่งมันเถาะก็เลยโทรไป เท่านั่นก็บอกว่า เออรถเธอมันมีแบตเตอรี่สองอัน ก็เลยถามว่าจำเป็นมันต้องเปลี่ยนทั้งสองอันบ่ ก็เลยบอกว่าฉันอยากได้แบตเตอรี่ที่ดีที่สุดเด้อที่ใช้ที่ที่ใช้สำหรับรถมันฉันจังสิเปิด รถของฉันนี่ยามมื้อเช้านี่สตาร์ท เปิดสตาร์ทอันอัน ความร้อนได้จากมือถือแหมใช้หลายมันก็เลยแบตเตอรี่มันก็เลยเปลือง ก็เลยถามมันมันก็เลยเบิ่งไปเบิ่งมามันบอกว่า สี่พันโครนว่าซั่นซ้ำกับอันนั้นซ้ำกับไปเอ่อไปจ่ายค่าซ่อมรถไอ้โช้คแหม สี่พันสองมื้อเนี่ยแล้วแล้วบักอันนั้นบอกอีก สี่พันพะนะเปลี่ยนตัวเดียว แบตเตอรี่อันเดียว สี่พันบ่จำเป็นต้องเปลี่ยนสองอันดอก อีกอันนึง อีกอันนึงอันอันอันลัดดาเอาก็ได้ว่าซั่นว่าหมายถึงว่าชาร์จเอาก็ได้เออ มาที่นี่ก็เลยว่าเอ๊ะมันคือสิแพงแท้มันแนวเฮาไปเฮ็ดอันนั้นฟ้าวๆฉุกเฉินเนาะก็เลยโทรคืนกลับไปหาวอนโวลองอันถามวอนโวเบิ่งก่อนนะมันสิว่าราคาเท่าใดโทรไปถามบอกวอนโวบอกบอกวอนโวก็เบิ่งไปเบิ่งมามันบอกว่าพันกว่าพันกว่าคนนี่ล่ะรวมกับค่าสร้างค่าอีหยังแล้วแล้ว สองพันห้าซั่นว่า แต่ลืมถามบักอันนั้นว่ามันสิเปลี่ยนตัวเดียวหรือสองตัวแล้ว สี่พันน่ะ บักวอนโวมันก็เลยว่าเออเดี๋ยวเบิ่งก่อนถ้าเปลี่ยนสองตัว สี่พันกว่าพะนะอีกแล้วพี่น้องเป็น แปดพัน เกือบหมื่นเปลี่ยนแบตเตอรี่ซื้อกับซ่อมรถซื่อๆหมื่นกว่าโคนกับสามหมื่น สามหมื่นสอง สามหมื่นสามบ้านเฮาโอ้หัวเสียอีหลีศูนย์ศูนย์ศูนย์อีหลีว่าโอ้ชีวิตที่อยู่เมืองนอกศูนย์เสียเงินนี่ยังบ่เท่าใดเด้ศูนย์ศูนย์ให้พ่อใหญ่ฝรั่งอยู่บ้านศูนย์ให้เราแล้วบอกว่าเข้าหู เธอก็ไปเฮ็ดเองเพียงหิมะบ้านฉันก็แห้งตกหลายจังซั่นจังซี่แต่ฉันก็ซอยตัวเอง ฉันบ่ได้เครียดให้เฮาพร้อมแหมเธอโทรมามีแต่มีปัญหา เธอก็ซอยอย่างฉันบ่ได้พันนาพี่น้องมื้อนี้สุดหลายเลยอยากมาบอกให้ฟังบ่เคยเว้าให้ผู้ใดฟังจักเทื่อวันเถอะมื้อนี้ปีแตกอีหลี ใจฮ้ายพร้อมเว้ยถึงสิเสียเงินเลยคนยังมาจมให้บ่ซอยเฮาแล้วยังมาจมให้ก็เลยมาคิดว่าเอ๊ะกูอยู่เมืองนอกนี่กูจะต้องเก่งตัวเนี่ยคันบ่เก่งเองกูอยู่บ่ได้อ่ะอีหลีอ่ะ แค่นี้ล่ะ